ผืนป่าจากที่อุดมสมบูรณ์สู่ภูเขาหัวโล้นในการทำไร่เลื่อนลอยส่งผลต่อความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศฝนแล้งน้ำแห้งไฟป่าและหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า จากปัญหาดังกล่าวกรมป่าไม้จึงได้นำความรู้บูรณาการสร้างนวัตกรรมใหม่เพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมปรับปรุงฟื้นฟูผืนดินสู่การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตปรับแนวคิดเกษตรกรสร้างรายได้โดยไม่ต้องทำลายผืนป่าเพิ่มเติมด้วยยุทธการสองระดับคือการใช้หญ้าแฝกเพื่อปรับปรุงดินที่ขาดธาตุอาหารใช้แนวคิดวนเกษตรในการสร้างเศรษฐกิจส่งเสริมรายได้และเปลี่ยนแปลงแนวทางการทำการเกษตร
การส่งเสริมหรือการนำหญ้าแฝกและวนเกษตรมาปรับใช้ในพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่อนุญาตให้ราษฎรทำกินในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ซึ่งอยู่ในภารกิจของกรมป่าไม้ เพื่อแก้ไขปัญหาการบุกรุกทำลายป่า เพื่อทำการเกษตรนั้น ปัจจุบันกรมป่าไม้ได้อนุญาตให้ราษฎรเข้าทำกินและอยู่อาศัยตามกฎหมาย ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่มีลักษณะเป็นพื้นที่สูงมีความลาดชัน การเปิดหน้าดินเพื่อทำการเกษตร หรือพืชเกษตรเชิงเดี่ยว พืชระยะสั้นรากตื้น ทำให้พืชขาดการยึดเกาะหน้าดิน ย่อมส่งผลให้หน้าดินเกิดการชะล้างพังทลาย กรมป่าไม้จึงน้อมนำแนวทางการอนุรักษ์ดินและน้ำของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในการนำหญ้าแฝกมาปลูกในพื้นที่ทำกินของราษฎร เพื่อช่วยในการอนุรักษ์ดินและน้ำ ลดการชะล้างพังทลายของดิน เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ดิน และเพิ่มธาตุอาหารให้แก่พื้นที่ เป้าหมายของกรมป่าไม้ กับการใช้หญ้าแฝกมาแก้ปัญหา ก็เพื่อให้พื้นที่ป่าที่กรมป่าไม้อนุญาตให้ราษฎรเข้าทำกิน และอยู่อาศัยตามกฎหมาย หรือในพื้นที่คสช.เกิดการใช้ประโยชน์ในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ
แนวทางการพลิกฟื้นผืนป่าของกรมป่าไม้แบ่งออกเป็นสองระยะด้วยกันคือ ระยะที่หนึ่ง ฟื้นฟูเสริมความแข็งแกร่งด้วยการปลูกหญ้าแฝกเพื่อรับดินและน้ำร่วมกับการปลูกพืชเกษตรในพื้นที่ลาดชันแบบขั้นบันไดหรือตะพักโดยแบ่งการปลูกออกเป็นสองแบบคือ แบบที่หนึ่ง บนตะพักที่มีความกว้างหนึ่งเมตรสูงหนึ่งเมตรระยะแถวประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตรในแถว ห้าถึงสิบ เซนติเมตรและเว้นระยะปลูกสองตะพักแบบที่สองบนตะพักที่มีความกว้าง สองถึงสี่ เมตรความสูงประมาณหนึ่งเมตรปลูกเป็นแถวตรงของตะพักจำนวนไม่น้อยกว่าสามแถวมีระยะระหว่างแถวประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร ในแถว ห้าถึงสิบ เซนติเมตร และปลูกทุกตะพัก การนำหญ้าแฝกมาปลูกดังกล่าว ทำให้หน้าดินที่เสื่อมโทรมขาดสารอาหารได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง มีการเจริญเติบโตของต้นไม้ได้เร็วขึ้น ซึ่งเห็นได้จากผลการวิเคราะห์ดินและค่าความหนาแน่นของดินก่อนและหลังการปลูก ได้แก่สารประกอบอินทรีย์ ฟอสฟอรัส ความตึงน้ำของตัวกลาง ความเป็นกรดด่าง และความหนาแน่นรวมสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้ในแนวทางการปลูกหญ้าแฝกยังปรับหน้าดินให้เป็นระดับและเป็นร่องน้ำเพื่อเป็นท่อลำเลียงน้ำไปยังบ่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งที่เรียกว่าคันดินเบนน้ำ ระยะที่สอง ฟื้นผืนป่าสร้างป่าเศรษฐกิจใหม่ นอกจากเราจะต้องเร่งฟื้นฟูดินแล้วเพื่อให้เกิดความยั่งยืนและรักษาผืนป่าให้มั่นคงแล้วนั้น กรมป่าไม้จึงนำเอาแนวคิดวันนักเกษตรศาสตร์ของพระราชาป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเข้ามาเป็นแบบอย่างในการส่งเสริมให้เกษตรกรเปลี่ยนวิถีชีวิตการทำการเกษตรภายใต้แนวคิดคนอยู่ได้ป่าอยู่ได้ โดยปลูกป่าไม้ยืนต้นสามระดับได้แก่ไม้ป่าหรือไม้ขนาดใหญ่ให้ร่มเงาเช่นสักเหนียงพญาเสือโคร่ง ไม้เกษตรที่ให้ผลผลิตหรือเรียกว่าไม้ผล เช่น แมคคาเดเมีย อะโวคาโด เกาลัด ไม้พุ่มจำพวกพืชเศรษฐกิจและพืชสมุนไพร เช่น กาแฟ และไม้ผิวดิน ได้แก่ ขมิ้น ไพร หรือพืชตระกูลหัว ซึ่งจะเห็นได้ว่าความชัดเจนคือการเพิ่มพื้นที่สีเขียว แต่ประโยชน์ที่มากกว่านั้นคือพืชเหล่านั้นสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทั้งปี
ตั้งแต่ป่าไม้เข้ามาส่งเสริมเนี่ย ดีขึ้นละ ปลูกหอมปลูกกระหล่ำต่องามขึ้นละ สองปีนี่นะอย่างปลูกหอมนี่ก็สองปีนี่น้ำหนักดีขึ้นปีนี้เลยนักกว่าปีแล้วน้อย
มหัศจรรย์หญ้าแฝกพืชเล็กที่ยิ่งใหญ่เป็นแนวทางหนึ่งที่นำมาใช้ในการแก้ไขผืนป่าที่เสื่อมโทรมให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งมิใช่เพียงแค่เพื่อชาวเขาที่ทำการเกษตร แต่นี่คือการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างมีระบบและอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขคนอยู่ได้ป่าอยู่ได้กรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม